ยังกับตามพี่น้อง สิโชว์ยังก่อน <laughs> ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเสร็จบักหุ่งเหลือหน่อย เลยฝานหมักแตงใส่แต่ว่าแซ่บแซ่บนัวนัว อันนี้เพิ่งกินครั้งแรก เนื้อปลาเอนโชวี ในน้ำมันมะกอก พี่น้องหน่อยๆซ้ำนี่ละ9 เหรียญ9 เหรียญกว่า200 กว่าบาท รสชาติเหมือนปลาทูหอม ปลาทูหอมที่เกรดเอ็นไหมแซ่บแห้ง ตำแทะอันใส่ตำบักหุ่งน้ำนะ แซ่บแซ่บ <laughs> ส่วนอันนี้ ส้มหมูต่อนทำเอง ความแซ่บพี่น้องเอ้ยสิบอกสูตร แซ่บแห้งอีหลี แซ่บหลายไปไงแล้วเดี๋ยวเบิ่งหนัก พากันเฝ้า ไปไงแล้วมีนัดพบหมอบ่าย 3หอม กินแบบ ปลาเค็มปลาอินทรีผสม กับปลาทูหอมไหมปลาเค็มหอมนะ จะสิว่างได้ <coughs> แซ่บคัก เนื้อปลาแอนโชวี แต่ว่า <coughs> สมมติตอนที่เขาเห็ดเองเนี่ย เคยบอกสูตรแล้ว แต่ว่าจะบอกอีก <laughs> เฮ็ดไม่ก็บอกไม่เนาะพี่น้อง บอกสูตรไปน้ำกินเขาไปน้ำเบาไปน้ำ ฝ้าวน้ำเวลา เนื้อหมู1 กิโล <coughs> ฉันหั่นชิ้นหนาด้วยค่ะ หั่นชิ้นหนาก็ชิ้น ก็หมูก็หั่นแดดเดียวไหม เราจะผู้มัก ใส่หมูสับก็ได้ เนื้อหมู1 กิโล กระเทียมสดเนาะเอามาสับ3หัวใหญ่ เกลือ2 ช้อนโต๊ะเกลือ2 ช้อนเพราะว่าใส่ช้อนครึ่งแล้วมันยังแบบรู้สึกมันจืดไปนิดแต่ว่าถ้าคนบ่มัก รสเข้มก็ ช้อนครึ่ง ผงชูรส จะเป็นข้าวสวยมันข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้ จะเป็นข้าวเหนียวก็ล้างน้ำให้มันสะเด็ดน้ำก่อนสินะ ถ้าเป็นข้าวสวยข้าวเจ้าที่เราหุง ก็รอให้ข้าวเย็นแล้วค่อยมาใส่ ก็คือข้าวเนี่ยประมาณ3ช้อนพูนๆต่อหมู1กิโล ผงชูรสก็ตามชอบประมาณช้อนหนึ่งพุ่นละ แล้วแต่ผู้มัก นวดทุกอย่างให้เข้ากัน นวดไปประมาณ30นาที เนื้อปลาเอนโชวีไหมพี่น้อง คือยังปลาแดกปลาร้าบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่าแซ่บหอม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ส้มหมูต้อนเนาะ คั่นแล้วแล้วจะใส่ถุงพลาสติก แบบ ห่อแบบหยังก็ได้แล้วแต่สะดวกแต่ว่าฉันน่ะใส่กล่อง พลาสติกไหมคะใส่กล่องแล้วปิดฝา เอาไว้นอกตู้เย็น อากาศมันเย็น2วันยังบ่ทันออกเปรี้ยวหลาย น่าสิ3มื้อพุ่นล่ะจังสิแบบ คนมักรสเปรี้ยวจักหน่อยก็3มื้อจังซี้นะ จังเอาเข้าตู้เย็น อันนี้เห็ดหมู1กิโลได้เลยค่ะ ซื้อหมูเนื้อ มื้อนั้นซื้อเป็นขาหมูแบบไม่มีกระดูกที่เขาโรยกระดูกออกไหมคะ ที่ติดหนังมานำไหม2กิโล2กิโล17เหรียญ ประมาณ400บาทบ่400บาทไทย กินแบบบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องแซ่บหลาย แทนปลาร้า แทนปลาส้ม เหมือนกับเขาลอกหนังออกบ่แน่ใจคือกัน เป็นเนื้อปลาโชวี่ในน้ำมันมะกอก เพื่อนแนะนำเขาบอกว่า วางเฮ็ดพิซซ่าแห้งแซ่บเขาว่า เดี๋ยวสิลองเบิ่งแต่ว่าบอกพ่อใหญ่ฟังแล้วบ่มัก เราบ่มักกับฉันมักแม้ฉันสิกิน <laughs> ความสุขพี่น้อง คันได้กินอาหารแบบ ทางบ้านเฮามีความสุขหลาย กินบ่หมดก็บ่เคยเอาถิ่ม จ่งไว้ถ้ากินมื้อลุนนะ น้อยหลายก็ตาม เป็นจั่งซั้นอีหลีพี่น้อง หรือว่าฉันประหยัดโพดก็บ่ฮู้นะ <laughs> หอมๆ เค็มจักหน่อย เค็มแบบกลมกล่อมไหมคะ เนื้อปลาโชวี่ไหม ขาหมูเลาะกระดูก 2 กิโล มันเนื้อหลายเนาะค่ะ บริเวณที่เป็นหนังก็แบบหนังไม่หนาไหม ขาหมู มันไม่ใช่บริเวณท้องมันเนาะ ฉันว่าก็คุ้มอยู่ สมัยตะกี้ใหม่ๆ พ่อใหญ่ลาวบ่ให้ฉันซื้อมาเฮ็ดกิน อันใดที่เพิ่นบ่เคยกิน เพิ่นก็บ่ให้เฮากินนะ แต่หัวเนาะ ฉันเลยว่าข้อยซื้อมาเฮ็ดแนวบ้านข้อย แนวกินทางบ้านข้อย ข้อยกินแล้วก็มีความสุข ให้ข้อยกินโลดได้วัง เพิ่นกินแล้ว สเต็กไก่ สเต็กเพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆ ไหม โรยผงนัวไก่ ทอดในน้ำมัน ทอดในน้ำมันแบบน้ำมันหน่อยๆ จังซี้แหม นาบกระทะจั่งซี้ซะ ไฟอ่อน แล้วก็บักอึ บักอึเฮ็ดคือกัน บักอึมันหวาน แล้วก็กินกับน้ำเกรวี่ แค่นี้ล่ะ เพิ่นก็แซ่บเพิ่น เฮาก็แซ่บเฮา ส่วนส้มหมูต่อนเฮ็ดกินเอง แซ่บแท้เฮ็ดอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวจะเขียนสูตรไว้ให้อีกนะคะ ในคำอธิบาย เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดกินเอง พี่น้องจ๋า